แอฟมินดราม่าเคลื่อนไหวถึงไก่มีสุขหลังโพสต์เชียร์นกุลฮือฮาไปทั้งโซเชียลหลังจากอดีตผู้ประกาศข่าวคนดังไก่มีสุขเคลื่อนไหวโพสต์เชียร์นางเอกสาวแอฟ ทักษอรและนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลท่ามกลางดราม่าที่หลายคนออกอาการไม่พออกพอใจกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยไก่มีสุขได้โพสต์คลิปจาก TikTok ซึ่งเป็นคลิปน่ารักของแอฟและนนกุล พร้อมแคปชั่นเชียร์สุดใจพร้อมแท็ก IG ถึงแอฟด้วยว่า เชียร์สุดสุดสุดที่นี้นั่งปรบมือให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนนกุลเลยสอพอได้เคลียร์น่ารักรักน้องนะคะ @AFF เท็กซาออน พี่อมยิ้มเข้าใจชีวิตเข้าใจความสุขของน้องทั้งสองในทุกๆอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ขอบคุณคลิปจาก TT Spark Update ซึ่งล่าสุดสาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าขอบคุณพี่ไก่สำคัญความรักและเข้าใจค่ะ รักนะคะพร้อมทั้งกดไลค์โพสต์ด้วยขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ทั้งคู่กันรัวๆ